В этой связи считаю необходимым принять уже давно назревшее решение. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
เหมือนจะมีสัญญาณเชิงบวกเกิดขึ้น หลังสหรัฐอเมริกาและรัสเซียเห็นพ้องจัดประชุมเพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตรัสเซียและยูเครนที่ตึงเครียดมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ความเป็นจริงอาจกลับไม่เป็นเช่นนั้น หลังประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียประกาศรับรองเอกราชให้แก่โดเนตสก์และลูฮันสก์สองแคว้นที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคดอนบัสทางภาคตะวันออกของยูเครน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนรัสเซีย ผู้คนส่วนใหญ่ของที่นี่เป็นชนเชื้อสายรัสเซีย มีภาษาและวัฒนธรรมแบบรัสเซีย โดยมีเป้าหมายที่จะแยกตัวออกจากยูเครนและเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับไครเมียเมื่อปี สองพันสิบสี่ การรับรองเอกราชดังกล่าว ส่งผลให้วิกฤตรัสเซียและยูเครนทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น นอกจากการยอมรับให้ทั้งสองแคว้นเป็นรัฐอิสระแล้ว ยังเป็นการรับรองความมั่นคงและความปลอดภัย รวมถึงเปิดทางให้กองทัพรัสเซียสามารถส่งกองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปยังโดเนตสก์และลูฮันได้ โดยอ้างเหตุผลเพื่อปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพเพื่อป้องกันเหตุนองเลือดจากการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมโดยรัฐบาลและกองทัพยูเครน พร้อมระบุว่ายูเครนนั้นเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์รัสเซียและไม่เคยมีความเป็นรัฐอย่างแท้จริง สำหรับรัสเซียเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับนโยบายการเมืองเรื่องชนชาติเป็นอย่างมาก การปกป้องคุ้มครองและสนับสนุนชนเชื้อสายรัสเซียที่กระจายตัวและอาศัยอยู่ในประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในอดีตสหภาพโซเวียต จึงถือเป็นหนึ่งในผลประโยชน์แห่งชาติของรัสเซียเช่นกัน นโยบายดังกล่าวจึงเป็นหนึ่งในแรงขับสำคัญที่ทำให้รัสเซียประกาศรับรองเอกราชให้กับโดเนตสก์และลูฮัน ขณะที่บรรดาผู้นำประเทศและผู้นำองค์กรระหว่างประเทศต่างร่วมกันประณามการกระทำของปูติน โดยชี้ว่าการกระทำดังกล่าวละเมิดหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน พร้อมเรียกร้องให้รัสเซียเคารพอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครน ขณะที่สหรัฐ ชาติพันธมิตรนาโตและ อี ยู จะดำเนินการตอบโต้รัสเซียอย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว โดยมีแผนใช้คำสั่งพิเศษคว่ำบาตรทางทางด้านการค้าและการเงินต่อรัสเซีย รวมถึงใครก็ตามที่ทำธุรกิจหรือลงทุนในพื้นที่ขัดแย้งดังกล่าวของยูเครน ด้านผู้เชี่ยวชาญมองว่าการประกาศรับรองเอกราชนี้เป็นไปเพื่อสร้างบริบทแวดล้อมและความชอบธรรมในการเคลื่อนกำลังทหารของรัสเซียเพื่อปูทางไปสู่การบุกรุกรานยูเครน ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครน เน้นย้ำว่าเราไม่ได้เป็นหนี้ใคร และเราจะไม่ยกสิ่งใดให้กับใครทั้งสิ้น
Ми на своїй землі. Ми нічого і нікого не боїмось. Ми нічого і нікому не винні. І ми нічого і нікому не віддамо. І ми в цьому впевнені. Бо зараз не лютий дві тисячі чотирнадцятого року, а лютий дві тисячі двадцять другого. Інша країна, інша армія, одна мета – це мир. Мир в Україні.
ที่สุดแล้วเราต้องรอดูว่าการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำสหรัฐและรัสเซียจะยังคงเป็นไปตามเดิมหรือไม่ ขณะที่ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะมีมติหรือข้อเสนอแนะอย่างไร วิกฤตที่ยาวนานนี้จะคลี่คลายและหาทางลงได้หรือไม่ ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิด